โคมไฟเก่าที่ไม่ดับ สวัสดีครับผู้ชมทุกคน วันนี้ผมจะเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว เรื่องที่ทำให้ผมไม่เคยลืม และจนถึงทุกวันนี้ยังคิดถึงอยู่เสมอ ตอนนั้นผมอายุ ยี่สิบแปด ปี เพิ่งเลิกกับแฟนที่คบกันมา สาม ปี เหตุผลก็ธรรมดา เธอบอกว่าเราไม่เข้ากัน อยากให้แยกทางกันไปใช้ชีวิต ผมเลยต้องหาที่อยู่ใหม่ เพราะเดิมอยู่ร่วมกันอยู่ งบที่มีไม่เยอะ เลยต้องหาห้องเช่าราคาถูกๆ โชคดีที่เจอประกาศใน Facebook บ้านเก่าให้เช่าทั้งหลัง เดือนละ แปดพัน บาท ในซอยเปลี่ยวแถวสาทร เจ้าของบ้านบอกว่าเป็นบ้านของยายที่เพิ่งเสียไปเมื่อปีก่อน ลูกหลานไม่มีใครอยากอยู่ เลยเอามาให้เช่า วันที่ไปดูบ้าน ผมรู้สึกแปลกๆตั้งแต่แรกเห็น บ้านไม้เก่าสองชั้น สีเขียวซีด มีระเบียงกว้าง แต่ดูโทรมไปหน่อย ที่แปลกคือ แม้ในตอนกลางวัน แสงแดดแรง แต่บ้านหลังนี้ดูมืดและเย็นผิดปกติ พ่อบ้านเป็นชายวัยกลางคน ใส่เสื้อเชิ้ตขาว กางเกงดำ พูดน้อย เดินนำผมเข้าไปดูข้างใน บ้านค่อนข้างกว้าง มีห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องน้ำชั้นล่าง และห้องนอนสองห้องชั้นบน ของเครื่องใช้ทั้งหมด ยายทิ้งไว้ ใช้ได้หมด พ่อบ้านพูดเสียงเบา แค่ช่วยดูแลให้ดีๆ สิ่งที่ผมสังเกตทันทีคือ โคมไฟตั้งโต๊ะเก่าๆ วางอยู่บนโต๊ะกลางห้องนั่งเล่น โคมไฟทำจากทองเหลืองสีเขียว เป็นสนิม ฐานหนา หน้าจอผ้าสีขาว ซึ่งเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแก่แล้ว ดูเก่าแก่มาก อาจจะมีอายุหลายสิบปีแล้ว โคมไฟนี้เปิดไฟได้ไหมครับ ผมถาม พ่อบ้านหันมาดู แล้วส่ายหัว ไม่ได้ใช้มานานแล้ว แต่อย่าไปยุ่งกับมันนะ ยายท่านรักมาก ผมพยักหน้า แล้วตัดสินใจเช่าในทันที เพราะราคาถูกมาก และบ้านก็ใหญ่พอสำหรับคนคนเดียว วันแรกที่ย้ายเข้ามา ผมรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ค่ำ บรรยากาศในบ้านเงียบเหงาผิดปกติ แม้จะเปิดทีวีดังๆ แต่ก็รู้สึกเหมือนเสียงถูกดูดซับไปหมด และที่แปลกที่สุดคือ โคมไฟเก่านั่น ตอนแรกผมไม่ได้สนใจอะไร แต่พอใกล้เที่ยงคืน ผมเหลือบไปเห็นแสงไฟส้มๆ อ่อนๆ เปล่งออกมาจากโคมไฟ ผมลุกขึ้นไปดู แต่พอเข้าใกล้ แสงก็หายไป ผมลองสัมผัสสวิตช์แต่มันเปิดไม่ติด น่าแปลก ผมพูดกับตัวเอง อาจจะไฟรั่วไหล หรือมีไฟสะท้อนจากข้างนอก แต่คืนต่อมา อาการแปลกๆ เริ่มมากขึ้น ตอนนั่งดูทีวี ผมได้ยินเสียงเครื่องแก้วกระทบกันเล็กน้อย จากทิศทางโคมไฟ พอหันไปดูก็เห็นแสงไฟส้มอ่อนๆอีกครั้ง และครั้งนี้ผมเห็นเงาเป็นร่างคนนั่งอยู่ข้างๆโคมไฟ ผมตกใจมาก รีบลุกขึ้นไปดู แต่พอเข้าใกล้ทุกอย่างก็กลับเป็นปกติ ไม่มีแสง ไม่มีเงา ไม่มีอะไรเลย คืนที่สามผมตัดสินใจนอนที่โซฟาในห้องนั่งเล่น เพื่อจับตาดูโคมไฟ ประมาณตีสอง ผมที่กำลังงีบหลับ ก็ได้ยินเสียงหญิงแก่ๆฮัมเพลงเบาๆ ลาลา ลาลา ผมลืมตาขึ้นมา เห็นแสงไฟจากโคมไฟส่องนวลนวลและเห็นเงาหญิงแก่นั่งอยู่บนเก้าอี้ข้างๆ กำลังถักไหมพรม ผมกลัวมาก แต่พยายามไม่ขยับ กลัวว่าถ้าขยับแล้ว เธอจะหายไปหรือเกิดอะไรแย่ๆขึ้น ผมนอนนิ่งๆ สังเกตการณ์หญิงแก่นั่นมีผมงอกยาว มัดเป็นจุก ใส่เสื้อผ้าสีน้ำตาลเก่าๆ มือเหี่ยวย่น ขณะถักไหมพรมก็ฮัมเพลงเรื่อยๆ เสียงเศร้าแต่ไพเราะ ประมาณ สิบห้า นาทีผ่านไป เธอก็ค่อยๆ จางหายไป พร้อมกับแสงไฟในโคมไฟ ห้องกลับมามืดอีกครั้ง ตอนเช้าผมโทรหาพ่อบ้าน คุณลุง ผมอยากถามเรื่องยายเจ้าของบ้านหน่อยครับ ท่านเป็นคนยังไงบ้าง ทำไมถามล่ะ เสียงพ่อบ้านเปลี่ยนไปเหมือนระแวง ไม่มีอะไรครับ แค่อยากรู้ ยายเป็นคนเงียบๆ ชอบอยู่คนเดียว หลังปู่เสีย ยายก็ไม่ค่อยพูดกับใครแล้ว ชอบนั่งถักไหมพรมข้างๆโคมไฟที่ห้องนั่งเล่น ทุกค่ำคืน จนกระทั่งเสียไป ผมสะดุ้ง ถักไหมพรมข้างๆโคมไฟงั้นหรือครับ ใช่ เหมือนรอใครสักคน แต่ไม่เคยมีใครมา ยายก็รออย่างนั้นจนตาย ในห้องนั่งเล่น ถัดจากโคมไฟ ผมรู้สึกขนลุก งั้นโคมไฟนั่นใช้งานได้จริงสินะครับ เอ๊ะ ไม่ใช่ โคมไฟนั่นเสียมาหลายปีแล้ว แต่ยายท่านยังคอยซ่อมแซม เปลี่ยนหลอดไฟเอง คิดว่าวันหนึ่งมันจะกลับมาใช้ได้ เวลาค่ำก็จะมานั่งข้างๆมัน แม้แสงจะไม่ติด คืนนั้นผมตัดสินใจไม่นอนในห้องนั่งเล่น ขึ้นไปนอนในห้องนอนชั้นบน แต่ประมาณตีสองก็ได้ยินเสียงฮัมเพลงลอยขึ้นมาจากข้างล่าง ลาลาลา ลาลาลา ผมลุกขึ้นมาดูจากระเบียงชั้นบน เห็นเงาหญิงแก่นั่งถักไหมพรมอีก วันต่อๆมา อาการแปลกๆ เริ่มเข้มข้นขึ้น ไม่ใช่แค่ตอนกลางคืน แต่เริ่มมีตอนเย็นด้วย บางครั้งผมกำลังทำอาหาร ก็ได้ยินเสียงเก้าอี้เลื่อน เสียงเครื่องแก้วกระทบจากห้องนั่งเล่น พอไปดูก็เจอแสงไฟส้มๆ และเงาหญิงแก่ที่ดูชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เธอมีใบหน้าเหี่ยวย่น ตาลึก ริมฝีปากแห้ง แต่สีหน้าดูเศร้าและเหงา อาทิตย์ผ่านไป ผมเริ่มชินกับการปรากฏตัวของเธอ บางคืนผมจะนั่งดูทีวี เธอก็มานั่งถักไหมพรม เราอยู่ร่วมกันในห้องเดียวไม่รบกวนกัน แต่สิ่งที่ทำให้ผมเริ่มรู้สึกแปลกคือ เธอมักจะมองไปที่ประตูหน้าบ้าน หยุดถักไหมพรม แล้วลุกขึ้นไปดูข้างนอก เหมือนรอใครบางคน คืนหนึ่ง ผมกล้าที่จะถามเธอ ยายรอใครอยู่หรือเปล่าครับ เธอหันมามองผม ตาเศร้าโศก แล้วพยักหน้าเบาๆ รอหลาน เสียงแผ่วเบา เหมือนลมกระซิบ หลานสาวคนเดียว สัญญาว่าจะมาเยี่ยม แต่ แต่อะไรครับ เขาไม่มา หลานไม่มา สิบปีแล้ว ผมรู้สึกสงสาร ทำไมหลานไม่มาเยี่ยมครับ เขาโกรธยาย เพราะยายไม่ยอมขายบ้าน ไม่ยอมไปอยู่บ้านพักคนชรา เขาบอกว่ายายดื้อ เก็บบ้านเก่าไว้ทำอะไร แต่ยายรักบ้านนี้ รักโคมไฟนี้ เธอลูบโคมไฟด้วยความรัก ปู่ซื้อให้ยาย วันครบรอบแต่งงาน ยี่สิบห้า ปี ปู่บอกว่าเมื่อไหร่ที่ยายเหงา ก็ให้เปิดโคมไฟ ปู่จะอยู่ข้างๆยายเสมอ แล้วทำไมโคมไฟไม่ติดครับ มันเสีย ตั้งแต่ปู่เสีย แต่ยายไม่ยอมทิ้ง ยายรอว่าสักวันมันจะกลับมาใช้ได้ รอให้ปู่กลับมา รอให้หลานกลับมา ผมรู้สึกเศร้าใจมาก วันต่อมาผมเลยไปหาช่างไฟฟ้า ขอให้เขามาดูโคมไฟ ช่างมาดูแล้วส่ายหน้า สายไฟเก่ามาก เสียหมดแล้ว ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด งั้นช่วยซ่อมให้หน่อยได้ไหมครับ กี่บาทก็ได้ ช่างกำลังจะตอบ ก็เกิดไฟดับปุ๊บ บ้านมืดสนิท แต่เหลือแค่แสงไฟส้มๆจากโคมไฟเก่า ช่างตกใจมาก โคมไฟนี้เปิดได้นี่หว่า แต่สายไฟมันเสียน่ะ ผมเห็นเงายายนั่งข้างๆโคมไฟ ส่ายหน้าเบาๆ เหมือนไม่ต้องการให้ใครมายุ่ง ช่างเก็บของแล้วรีบไป ไม่ยอมซ่อม คืนนั้นผมนั่งคุยกับยาย ยายต้องการอะไรครับ อยากให้หลานมาเยี่ยม ครั้งเดียวก็พอ ยายจะได้ไปหาปู่ ยายส่ายหน้า หลานตั้งใจไม่มา เขาคิดว่ายายตายไปแล้ว เขาไม่รู้ว่ายายยังอยู่ วันต่อมาผมไปสืบหาข้อมูลหลานยายจากเพื่อนบ้านแถวนั้น ปรากฏว่าหลานสาวของยายชื่อน้องแนท อายุ สามสิบห้า ปี ทำงานบริษัทใหญ่ อยู่คอนโดหรู เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่า แนทกับยายไม่ค่อยถูกกัน ตั้งแต่แนทจบมหาลัย ได้งานดีมีเงิน ก็อยากให้ยายไปอยู่บ้านพักคนชรา ขายบ้านแบ่งเงินกัน แต่ยายไม่ยอมเลยเบาะแหวงกัน แล้วตอนยายเสียเขาไม่มางานศพหรือครับ มานะ แต่มาแป๊บเดียวไม่พูดกับใคร เสร็จแล้วก็ไป ก่อนยังบอกอีกว่า สมใจแล้ว ตายก็ดี จะได้ไม่ต้องมาจัดการ พูดกระซิบ แต่เราได้ยิน ผมรู้สึกเสียใจมากที่ได้ยิน หลังกลับบ้านแล้วก็เล่าให้ยายฟัง แต่ยายไม่แสดงอาการอะไร แค่ถอนใจเบาๆ ยายรู้แล้ว แต่ยายยังคิดถึงเขา เขาเป็นหลานคนเดียว เหลือจากลูกชายที่ตายไปแล้ว งั้นยายอยากให้ผมทำอะไรครับ ไม่ต้องทำอะไร แค่อยู่กับยายก็พอ ยายไม่เหงาแล้ว เดือนผ่านไป ผมเริ่มชินกับชีวิตใหม่ ยายอยู่ด้วยกัน ยายจะปรากฏตัวทุกค่ำคืน นั่งถักไหมพรมฮัมเพลง บางครั้งเล่าเรื่องในอดีต เรื่องปู่ เรื่องหลาน เรื่องบ้านหลังนี้ แต่แล้วคืนหนึ่ง บางอย่างก็เปลี่ยนไป ผมได้ยินเสียงรถจอดหน้าบ้าน เสียงรองเท้าส้นสูงเดินก๊กก๊ก แล้วมีคนเคาะประตู ใครครับ ผมถาม เปิดประตูหน่อย เสียงผู้หญิง ฉันเจ้าของบ้าน ผมเปิดประตู เจอหญิงสาววัย สามสิบ กว่า ใส่สูทดำ ถือกระเป๋าแบรนด์เนม หน้าตาดี แต่ดูเย็นชา คุณเป็นใครครับ ฉันแนท หลานยายที่เป็นเจ้าของบ้าน มาดูว่าคุณดูแลบ้านอย่างไง แล้วจะปรับราคาค่าเช่า ผมชวนเข้ามาข้างใน แนทเดินมองไปรอบๆบ้าน ดูเหยียดหยามทุกอย่าง บ้านเก่าขนาดนี้ยังคงรกๆอยู่อีก เธอพูด จริงๆ น่าจะรื้อไปสร้างใหม่ ตอนนั้นประมาณสองทุ่ม โคมไฟยังไม่เปิด ยายยังไม่ปรากฏตัว ของเก่าๆพวกนี้เอาไปทิ้งได้หมด โดยเฉพาะโคมไฟอันนี้ แนทชี้ไปที่โคมไฟ ของเก่าไร้ค่า พอแนทพูดจบ ไฟดับทันที บ้านมืดสนิท แต่โคมไฟเก่าเปิดขึ้นเอง แสงส้มๆส่องนวล แนทตกใจ ไฟดับเหรอ โคมไฟเก่านี้ยังใช้ได้อีกเหรอ ครับ บางครั้ง ผมตอบ แล้วยายก็ปรากฏตัวขึ้น นั่งในเก้าอี้เหมือนทุกคืน แต่คราวนี้เธอไม่ได้ถักไหมพรม เธอมองไปที่แนทตรงๆ ด้วยสายตาเศร้าโศก ผสมผิดหวัง หลาน เสียงยายแผ่วเบา แนทสะดุ้ง เสียงอะไรวะ ไม่มีอะไรครับ อาจจะลมสายครับ ผมรีบตอบ ยายลุกขึ้น เดินเข้าไปหาแนท แนทรู้สึกหนาวเย็นผิดปกติ บ้านนี้เย็นจัง เปิดแอร์หรือเปล่า ไม่ได้เปิดครับ ยายยืนตรงหน้าแนท มองเธอด้วยความรัก ความคิดถึง แต่ผสมกับความผิดหวัง หลานโตแล้ว สวยแล้ว แต่หัวใจเหมือนเก่า เย็นชา แนทถูกลมหนาวเป่าใส่ เธอสั่นเทา คุณเปิดพัดลมหรือเปล่า หนาวมาก ไม่ได้เปิดครับ ยายเดินกลับไปนั่งข้างๆโคมไฟ เริ่มถักไหมพรม แต่สายตายังมองแนทอยู่ ยายรอหลานมานาน เธอพูดเบาๆ ทำไมหลานไม่มาเยี่ยม เสียงยายดังขึ้นเล็กน้อย แนทได้ยิน เสียงอะไรของเอย แนทหันไปรอบๆ มีคนอื่นในบ้านหรือเปล่า ไม่มีครับ อยู่คนเดียว แปลกๆนะ ได้ยินเสียงคนแก่พูด ยายเศร้าใจ เพราะแนทไม่เห็น ไม่รู้สึก ไม่รับรู้ว่าเธออยู่ตั้งนี่ หลาน ยายอยู่ตรงนี้ ยายรอหลานมาตลอด แนทสั่นเกิน รู้สึกเย็นมากๆ ฉันกลับก่อนนะ อากาศแปลกๆ เธอรีบเดินออกไป พรุ่งนี้ฉันจะใช้คีย์ความราคาค่าเช่า เดือนละหมื่นห้า แพงไปไหมครับ บ้านแถวนี้ราคาขึ้นแล้ว ไม่อยากอยู่ก็ย้ายออกไป เธอพูดเหน็บแนม พอแนทออกไป ไฟก็เปิดกลับคืนมา ยายนั่งเศร้าๆ ข้างๆโคมไฟ หลานไม่รู้ว่ายายอยู่ หลานคิดแค่เงิน ไม่คิดอะไรอื่น ยายเสียใจไหมครับ เสียใจ แต่ยายเข้าใจ หลานเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ใช่เด็กคนนั้นที่ยายเลี้ยงมา วันต่อมาแนทโทรมา ฉันคิดได้แล้ว บ้านหลังนี้เก่าเกินไป ฉันจะขาย คุณมีเงินซื้อไหม ไม่มีก็ย้ายออกเดือนหน้า ผมตกใจ ขายหรือครับ ใช่ มีคนเสนอซื้อราคาดี จะมารื้อสร้างใหม่ แล้วของเก่าๆพวกนี้ก็จะโยนทิ้งหมด คืนนั้นผมเล่าให้ยายฟัง ยายเศร้ามาก นั่งกอดโคมไฟแน่น ยายไม่อยากให้บ้านหลังนี้หายไป ไม่อยากให้โคมไฟถูกทิ้ง มันเป็นความทรงจำสุดท้ายกับปู่ ผมจะหาทางช่วยครับ แต่ด้วยเงินเดือนน้อยๆของผม ไม่มีทางซื้อบ้านได้ อีกสัปดาห์แนทก็จะมาทำสัญญาขาย คืนก่อนวันสุดท้าย ยายนั่งข้างๆโคมไฟ ดูเศร้าที่สุดเท่าที่เคยเห็น ยายต้องไปแล้ว ไปหาปู่ แต่เสียดาย อยากเจอหลานสักครั้ง อยากให้เขารู้ว่ายายรักเขา ยายจะไปยังไงครับ พอบ้านถูกรื้อ โคมไฟถูกทิ้ง ยายก็จะหายไปด้วย ยายผูกติดกับโคมไฟนี้ ผมเศร้าใจมาก รู้สึกเหมือนกำลังจะสูญเสียครอบครัว วันสุดท้าย แนทมาพร้อมนักธุรกิจที่จะซื้อบ้าน เป็นชายอ้วนใส่เสื้อสูทดูร่ำรวย บ้านเก่าดีนะ รื้อแล้วสร้างคอนโดได้ห้าชั้น เขาพูดกับแนท ตอนนั้นเที่ยงวัน แสงแดดแรง แต่บ้านดูมืดและเย็นผิดปกติ เย็นดีนะ บ้านหลังนี้ประหยัดค่าแอร์ แนทตอบ แต่เสียงสั่นเล็กน้อย ตอนลงชื่อในสัญญา ปากกาของแนทหมึกไม่ออก เปลี่ยนกี่ด้ามก็เหมือนกัน แปลกจัง ปากกาเสียหมดเลย นักธุรกิจพูด แล้วทันใดนั้น ประตูก็ปิดตึงด้วยตัวเอง มีเสียงกลอนประตูล็อก แม้ไม่มีใครล็อก ทุกคนตกใจ ลมแรงเหรอ แนทพูด แต่ไม่มีลมเลย จู่ๆโคมไฟก็เปิดขึ้นเอง แสงส้มสว่างมาก ยิ่งกว่าทุกครั้ง และยายปรากฏตัวชัดเจนที่สุด หลาน เสียงยายดังขึ้น ไม่เป็นกระซิบอีกแล้ว แนทตกใจมาก เสียงอะไร หลาน ยายอยู่ตรงนี้ ยายรอหลานมาตลอด ครั้งนี้แนทได้ยินชัด ตัวสั่นเทา มี มีเสียงคนแก่ เธอหันไปหานักธุรกิจ คุณได้ยินไหม นักธุรกิจส่ายหน้า เขาไม่ได้ยินอะไร เหมือนผมที่สามารถเห็นและได้ยินยายได้ ยายเดินเข้าไปหาแนท หลาน ยายรักหลาน แม้หลานจะไม่รักยาย แนทรู้สึกหนาวเย็นมาก มือเท้าชา เห็นลมหายใจตัวเองขาวๆ แม้กลางวันร้อน หนาวมาก หนาวมาก เธอคร่อครวญ ยายยืนตรงหน้าแนท ยื่นมือออกมา เหมือนอยากจับ ยายคิดถึงหลาน คิดถึงตอนหลานเป็นเด็ก มานั่งฟังยายเล่าเรื่องข้างๆโคมไฟนี้ แนทจำได้ทันใดนั้น เธอหลับตาแล้วน้ำตาไหล ยาย ยาย เธอกระซิบ หลานจำได้ หลานจำได้ ยายยิ้มเศร้าๆ หลานจำได้หรือ ยายดีใจ หลานขอโทษ ขอโทษที่ไม่มาเยี่ยม ขอโทษที่ทิ้งยายไว้คนเดียว แนทร้องไห้ออกมา นักธุรกิจมองแปลกๆ เพราะเห็นเธอคุยกับอากาศ หลานโตแล้ว เปลี่ยนไป หลานคิดแค่เงิน ลืมความรัก ยายพูด หลานรู้ว่าผิด หลานเสียใจ แต่ตอนนี้สายเกินไปแล้ว ไม่สาย ยายอยู่ตรงนี้ ยายอยู่เสมอ แนทเงยหน้าขึ้น เหมือนจ้องมองที่ที่ยายยืนอยู่ ยายอยู่ตรงไหน หลานอยากเห็นยาย ยายอยู่ข้างๆโคมไฟ เหมือนทุกคืน รอหลาน แนทเดินไปที่โคมไฟ ยื่นมือไปสัมผัส โคมไฟนี้หลานจำได้ ปู่ซื้อให้ยาย หลานชอบนั่งฟังยายเล่าเรื่อง ใช่ ปู่บอกว่าโคมไฟนี้จะให้แสงสว่าง จะทำให้ไม่เหงา แนทกอดโคมไฟแน่น ยายอย่าไปสิ หลานจะไม่ขายบ้าน หลานจะรักษาบ้านไว้เหมือนเก่า ยายเดินเข้าไปใกล้ วางมือลงบนมือแนท แม้แนทจะไม่รู้สึกได้ แต่ยายรู้สึกถึงความอบอุ่น หลานแน่ใจหรือ บ้านเก่าไม่มีค่า บ้านนี้มีค่าที่สุด เพราะมีความทรงจำของยาย ของปู่ ของครอบครัว นักธุรกิจเริ่มหงุดหงิด คุณจะขายไหม พูดกับใครอยู่ แนทหันไป ขอโทษครับ ฉันเปลี่ยนใจไม่ขายแล้ว อะไรนะ เซ็นสัญญาแล้วนะ ยังไม่ได้เซ็น ปากกาหมึกไม่ออกจำได้ไหม แนทพูดแล้วยิ้ม นักธุรกิจโกรธ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เขาเก็บเอกสารแล้วออกไป หลังจากเขาไป แนทนั่งลงข้างๆโคมไฟ ยาย หลานอยากอยู่กับยาย อยากฟังยายเล่าเรื่องเหมือนตอนเด็ก ยายนั่งลงข้างๆ เริ่มเล่าเรื่องในอดีต แม้แนทจะไม่เห็น แต่รู้สึกถึงความอบอุ่น ความรัก หลานจะมาอยู่ที่นี่ ลาออกจากงาน หาอะไรทำใกล้ๆบ้าน ดูแลบ้าน ดูแลโคมไฟ ยายยิ้มอย่างมีความสุข ยายดีใจ ดีใจมาก แต่แล้วเสียงยายก็เริ่มแผ่วลง ยายจะไปแล้ว ไปหาปู่ หลานมีครอบครัวใหม่แล้ว คนใหม่ที่รักหลาน ยายมองมาที่ผม ขอบคุณที่ดูแลยาย ที่เป็นเพื่อนยาย ผมน้ำตาซึม ขอบคุณยายที่ให้ผมได้เรียนรู้ความรัก ยายเดินไปที่โคมไฟ วางมือลงบนโคมไฟ โคมไฟนี้จะดูแลหลานแทนยาย จะให้แสงสว่างเวลาหลานเหงา แสงไฟในโคมไฟค่อยๆสว่างขึ้น สว่างมากจนเต็มห้อง ร่างยายค่อยๆโปร่งใสจนหายไป ลาก่อนหลาน ลาก่อนคนดี ยายจะอยู่ในใจทุกคนเสมอ แล้วยายก็หายไป แสงไฟในโคมไฟดับลง แต่ครั้งนี้ไม่มืดสนิท เพราะแสงแดดจากข้างนอกส่องเข้ามาทำให้บ้านสว่างและอบอุ่น แนทร้องไห้ ผมก็น้ำตาไหล เราทั้งคู่รู้ว่า ยายจากไปแล้ว จากไปอย่างสงบ หลังจากนั้น แนทจริงๆ ได้ลาออกจากงานมาอยู่ที่บ้านยาย เปิดร้านกาแฟเล็กๆ ที่ชั้นล่าง ส่วนผมก็ยังอยู่ที่นี่ในฐานะเพื่อนบ้าน โคมไฟเก่านั่น ตอนนี้ใช้งานได้ปกติ แนทเอาไปซ่อมแซม เปลี่ยนสายไฟใหม่ ทุกเย็นจะเปิดไฟนั่งอ่านหนังสือข้างๆ บางคืนเมื่อลมโชยมา เราจะได้ยินเสียงฮัมเพลงเบาๆ ลาลาลา ลาลาลา เสียงที่ไม่น่ากลัวอีกแล้ว แต่เป็นเสียงแห่งความรัก ความอบอุ่นที่ยายส่งมาให้ และนั่นคือเรื่องราวของโคมไฟเก่าที่ไม่ดับ ซึ่งจริงๆ แล้วไม่ใช่โคมไฟที่ไม่ดับ แต่เป็นความรักของยายที่ไม่เคยดับ ความรักที่รอคอย ความรักที่ให้อภัย ความรักที่จะอยู่เป็นนิรันดร์ บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าน่ากลัว กลับกลายเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุด และบางครั้งสิ่งที่เราทิ้งไป กลับเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต ขอบคุณที่รับฟังครับสำหรับเรื่องเล่าคืนนี้ หวังว่าผู้ชมทุกคนจะได้บางอย่างจากเรื่องนี้ ฝันดีครับ